พูดคุยกันนั่นเองนะครับจากเวที The Voice Thailand นั่นเองนะครับวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลที่สองที่เขาบอกว่าเป็นเพลงของคนที่แอบรักที่ยังครับไม่สนิทนั่นเองขอต้อนรับน้องนนทนนท์ครับ
ยังป้านั่งละ
เราเคยเจอเจอกันแล้วกับซิงเกิลแรกตอนนู้นครับ
ยัง ไม่ยังไม่เคยครับ
อ่า
ซิงเกิลแรกเลย
นะครับวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลที่สองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวของการทำงานในซิงเกิลนี้ต้องขอแสดงความยินดีอย่าง
ยังไม่ เฮ้ยจะกลับไปฟังมันก็มันอีกอย่างนะ กล้อง
มากกับการที่ได้คะแนนแสดงความยินดีเมื่อวานนี้
ชอบตอนที่โค้กอ่ะคอนเสิร์ตโค้ก
สนับสนุนแล้วก็ยื่นยื่นเรื่องเข้าไปซึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ไม่นึกว่าคุณสมบัติเราจะ จะจะแบบครบพร้อมอย่างเงี้ยใช่แล้วก็รู้คือเรารู้ตัวอีกทีก็ได้แล้ว
ครับ อ๋อ
ดีใจมาก
แล้วตอนที่ทราบว่าได้ดีใจมากเห็นบอกบอกคุณแม่คนแรกเลยหรือเปล่าเอ่ย
ครับ บอกคุณแม่คนแรกเลยแม่รู้ก่อนผมครับแม่เป็นคนมาบอกผมใช่
เอาแม่ คุณแม่รู้ก่อน แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างตอนที่เราบอกไปแล้ว
แม่ก็ตอนแรกแม่ก็สั่นคลออย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าอย่าลืมไปขอบคุณผอขอบคุณ
อืม อืม
พี่ๆเขาที่แบบผลักดันนะครับ
อ๋อก็บอกเราใช่ไหมครับอ่ะและจนกระทั่งมาถึงเมื่อวานนี้เนาะตอนเช้าที่เราได้เข้า
ใช่ ครับ ครับ โอ้ครับ
พิธีเข้ารับประทานรางวัลเป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมความรู้สึก
เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกตอนแรกเราก็ไม่คือเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
เราไม่ได้คิดอะไรเรานึกว่าแบบไปรับอย่างนี้คือเราก็ดีใจตามปกติแต่ว่าเมื่อถึงวินาทีจริงๆที่ที่ที่องค์เจ้าเขาเดินเข้ามา
ครับ อืม
เราก็รู้สึกว่า มันขนลุกอยู่ดีๆพอมีเพลงสรรเสริญขึ้นมาแล้วก็ตอนที่รับรางวัลเราก็รู้สึกรู้สึกตื้นตันน้ำตาคลอใช่คลอแม่ก็ร้องไห้
อืม อืม คุณแม่ก็ร้องไห้ด้วย
ใช่ ใช่
นะครับก็เอ่อเรียกว่าเป็นวันสำคัญมากๆของคนไทยทุกๆคนนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาและแน่นอนนะครับก็คือวันแม่แห่งชาติเราจะได้เห็นแม่ลูกทุกๆคู่เลยจริงๆแล้วนอกจากน้องนนท์ก็มีศิลปินอีกหลายคนเลยทีเดียว
ครับ อืมเยอะครับใช่
ใช่ไหมครับที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้แต่แน่นอนนะครับว่าก็ถือว่าการที่จะได้รับคัดเลือกเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครจำได้พี่เอกก็ได้มีการบอกไปเหมือนกันว่ามันต้องเป็นลูกที่ปฏิบัติตามคำสอนของคุณแม่ใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับอย่างนนท์เองเนี่ยได้
อืมครับ ครับ
นำ คำสอนหรือความผูกพันที่มีกับคุณแม่เนี่ยมาใช้อะไรอย่างไรบ้าง
ความผูกพันเยอะไหมเยอะมากครับคือตลอดตลอดเวลาของเด็กทุกคนย่อมมีคำสอนของพ่อแม่เป็นเป็นบทพูดเป็นบทความประกอบชีวิตอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
มันมันหลายๆสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นการบอกหรือการกระทำที่เขาพยายามสอนเราหลายๆอย่างซึ่ง
สอนการกระทำด้วยเนาะ
ซึ่งบางทีเราเราอาจจะมองข้ามไปบ้างแต่เรารู้ไว้นั่นแหละเป็นดีที่สุดซึ่งก็พยายามเป็นเด็กดีของแม่ทุกวันนี้
ครับ อืม อืม อ่า เห็นบอกว่าแบบอยู่ด้วยกันตลอดเหมือนกันน้องนนท์กับแม่
ตลอดครับตลอด
ใครติดใครแม่ติดนนท์หรือนนท์ติดแม่
ใครติดใคร จริงๆติดไหมก็ไม่ค่อยติดแต่แต่ว่าจะขาดเขาไม่ค่อยได้เพราะเรารู้สึกเราเราเป็นห่วงเขา
ครับ อ๋อเป็นห่วงอะไรแม่
ใช่กลัวว่า
เป็นห่วงอะไร
กลัวว่าถ้าเกิดแม่สมมติแม่ล้มแม่แม่เซอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ซึ่งแม่ก็อายุเยอะแล้ว
อืมแล้วแม่ห่วงเราไหม
ซึ่งแน่นอนว่าสังขารไม่เที่ยง
เคยถามแม่ไหม?
เคยถามว่าแม่ห่วงไหมแม่บอกมีอีกเยอะแม่บอกมีอีกเยอะใช่คือเราก็ยังเด็กและอย่างเราต้องมาทำงานอะไรหลายอย่าง
โอ้แม่ก็ห่วงเราเลย อา
แม่ก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดา
อา นะครับ เป็นห่วงแม่แล้วแบบเราทำอะไรกับคุณแม่บ้าง
ใช่ ทำอะไรบ้าง
อา ความกตัญญูที่เรา
<chuckles> ทำอะไรบ้างส่วนมากเวลาแม่มาอยู่กับเราแม่ก็จะทำมากกว่าครับ
อาต้องมี อ้าว เหรอ ทำไงครับ
ใช่
ซักผ้า
แม่ก็บ้า <chuckles> คือแม่ก็จะดูแลประคบประหงมเรามากกว่าเราประคบประหงมแม่
อืม อืม
แต่ว่าคือเราก็ไม่คือเราก็ไม่ได้เป็นคนละเอียดอ่อนที่แบบต้องดูแลทุกอย่างแต่แม่จะจะดูแลตลอดแต่ว่าเมื่อถึงยามพักผ่อนเนี่ยเราพร้อมที่จะปกป้อง
ครับ อืม ครับ เพราะตอนนี้ย้ายมา
ครับ
ย้ายมาทำงานมาเรียนด้วย
ใช่ย้ายมาแล้วครับย้ายมาแล้วใช่มาทำงานมาเรียนที่นี่เลยครับ
ที่กรุงเทพ จากที่ อ่าจากภูเก็ตเลยใช่ไหมครับ
ภูเก็ต ครับ
คุณแม่สอนหรือว่าบอก คอยบอกอะไรแบบ ครับว่ามาทำงานที่นี่แล้ว
คุณแม่สอน
โอ้โฮ
อ๋ออันนี้ไหม
มันน่าจะแบบแตกต่างจากจากที่ภูเก็ต
อืม ก็คุณแม่ไม่ได้บอกอะไรนะคุณแม่ว่าต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกๆอย่างพอพอสมมุติวันนี้ผมมาทำงานนะครับ
ไหม? อืม ครับ
ก็วันนี้คือด้วยความที่ไปไหนก็พาแม่ไปด้วยแม่ก็จะเฝ้าดูวันนี้วันนี้เป็นยังไง
อ๋อ
พอไปบ้านแล้วก็จะพูดอ่าวันนี้ยังขาดตรงนี้ยังขาดตรงนี้
อ้อ
พัฒนาเพราะว่าหนึ่งคือเรายังเด็ก
อือฮึ
แล้วก็ในการทำงานทุกอย่างโอเคว่าเป็นเด็กมันพลาดได้
ครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดเลือกได้แล้วไม่อยากพลาดไม่อยากให้เป็นภาระของลูกเรา
คุณแม่ก็จะคอยดู อา ส่วนไหนดีก็จะบอก
ใช่
ส่วนไหนที่แบบ
ใช่
เฮ้ย ต้องปรับปรุง
นี่ก็โอเครักษาไว้
อา แม่ก็จะบอก โอ้โฮ ดีจังเลย
ใช่
นะครับ อา นี่คือความผูกพันนะครับที่มีต่อกันนะฮะ เรียกว่าเป็นรูปธรรมที่เราได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ของน้องนนท์กับคุณแม่นั่นเองนะครับผม เอาล่ะครับ ทีนี้ ณ วันนี้กลับมาพร้อมกับการทำงานที่เรารักในซิงเกิลที่สองนะฮะเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ ไม่สนิทครับ
ไม่ สนิทนั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้นะครับถ้าใครได้ เอ่อ ติดตามเนี่ย จริงๆถ้าติดตามนนท์มาตั้งแต่แรกคือยังไม่เคย เราจะเห็นว่าเพลงนี้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่อนข้างแตกต่างเยอะมาก
ค่อนข้างแตกต่างเลย อ่า เป็นยังไงครับกับพัฒนาการของเราที่เพิ่มมากขึ้น
เป็นยังไงบ้างกับพัฒนาการ
อืม
มันจริงๆแล้วคือสำหรับซิงเกิลแรกแล้วจริงๆมันเป็นซิงเกิลที่เราใช้ในการแข่งขันด้วยครับเพราะฉะนั้น
ครับอืม
คือมันก็จะคือตอนแรกคือมันก็จะไม่ได้เป็นตัวตนเราซะทีเดียวแต่ว่ามันก็ยังคงความสนุกที่มาจากตัวตนเราอยู่
อ๋อที่เพลงนะครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วคือจุดประสงค์ของซิงเกิลแรกใช้เพื่อแข่งขัน
อืม
แต่ว่าซิงเกิลสำหรับซิงเกิลนี้แน่นอนว่ามันมันเป็นการทำงานแล้ว
ครับจริงจัง
มันคือมันคือก้าวแรกที่เราจะก้าวมาเข้ามาก้าวมาเข้ามาสู่ความเป็นศิลปินใช่แล้วก็การทำงานค่อนข้างโตแล้วก็ตึงเครียดแต่ว่าโอเคใช่มันหนักมากครับ
อืม ฮะ อะฮะ คือมันต้องจริงจังเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ใช่แล้วก็ยิ่งได้ทำงานกับพี่โปรดิวเซอร์พี่ปั้นพี่แพงครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็พยายาม
อืม
พยายามพยายามพยายามให้เราค้นหาตัวเราเองใช่แล้วก็เหมือนกับคือเราก็เพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเรามีชีวิตเพื่อไม่ได้หาตัวตนแต่เรามีชีวิตเพื่อสร้างตัวตนของเราขึ้นมา
อืม อืม เรามีชีวิตเพื่อไม่ได้หาตัวตน
ใช่ก็เลยมากับ ใช่
สร้างมันขึ้นมา
แต่เราสร้ ผมก็เห็นขึ้นมา
แสดงว่าเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้พัฒนาและสร้างมันไปพร้อมๆกับการทำงานของเราได้ด้วยเลย
ไป พี่คุยเปล่า
ครับ
อืมชอบนนท์เองสนิทเจ็บเลยนะเนี่ยใช่ป่ะ
ผม
พรุ่งนี้ครั้งสุดท้าย
ครับ
โอ้โห
พรุ่งนี้เจอนนท์เป็นครั้งสุดท้าย
ดี <laughs> มีวัน
มีความสุข
ฮะไม่ใช่
ด้วย อ่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้
เสนอไอเดียอะไรยังไงบ้างกับเพลงนี้เอออืม
เสนอไอเดียอะไรยังไงบ้าง เขาเป็นคนเสนอเลยครับเพราะว่าหนึ่งคือเราประสบการณ์ยังน้อยเราก็ไม่กล้าเสนอเราก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ อืม
กับพรุ่งนี้ดึกครับ
อ่ะวงการเพลงไทยจะเป็นยังไง
ครับ
วงการวงการเวลาเขาทำงานทีมันทำยังไงบางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำแต่มันยากเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันยังไม่ถึงวัยของเราที่จะบอกเล่าใช่
ก็ต้องอาศัยพี่
เขาบอกว่าไม่ได้หางานหา
พี่เขาก็จะเสนออ่ะอย่างนี้ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
หาที่หาทาง
จนสุดท้ายพี่เขาเดินมาถาม
ว่า
เพลงอกหัก
อืม
นนท์ตอบไปทันทีว่า อกหักเลย
อ๋อ
ครับ
เออ
ใช่แล้วเขาก็เลย
ครับผมพี่เคยเจ็บ
เอาเอาครั้งไหน
โอ้
อ่า
เอาครั้งล่าสุด
ครั้งล่าสุดจริงๆจริงๆก็มีครั้งเดียวแหละครับ จริงๆก็มีครั้งเดียวแหละครับ
เออ นนท์ครับ
นะ
นนท์เคยไปก่อนบ่ายคลายเครียด พี่ว่า
ใช่
นนท์น่าจะเป็นอีกงานหนึ่ง
ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าไม่ตลกแต่ว่าหน้ามันหน้านายแบบแล้วก็เลย
โอ้โห
มีโอกาส
เออเออถ้าอย่างนั้นไปแบบประกวดแบบพวก
ใช่ถามผมว่าอายไหม
ได้ ได้ไหมได้ไหม เพราะกำลังโฟกัสกับการแบบส่ง เอส เอ็ม เอส อยู่
ใช่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเป็นนายแบบอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม ได้
อ่าผมเป็นนางแบบได้ครับ
นี่เห็นไหม
ใช่ครับ
นางแบบ
ใช่
โอเค
โอเค
เอางี้แล้วกันได้ครับเพราะว่าสามารถหาเงินได้หลายๆทาง
ใช่
จะนายแบบจะนางแบบ
ขอลง ใช่ไหมพี่บอย
จะต้นแบบหรือว่าเป็นนักร้อง
มันต้องหลอกกัน
อ่าโอเค
ก็มี feedback เรตติ้งขึ้นมา
เราไปถึงไหนกันแล้วเราจะกลับมาตรงไหนกันดี
เราอยู่ตรงไหนแล้ว
ใช่
ตรงการทำงาน
จริงๆอ่ะ
นะครับที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่พี่เขามาถามว่าเคยความรักไหม
เอ เอฟเขาตามนะตามไปรอใต้ตึกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยเจ็บเคยอกหักด้วยก็เลยนำมาเป็นเพลงนี้แหละครับ
ไม่ใช่ว่า
ครับเพลงนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเล่าจากจากชีวิตจริง
โอ้โห
ก็เมื่อกี้คุยกับพี่นุ่น
เพราะฉะนั้นเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เนื้อหาจริงๆก็คือ จริงๆต้องบอกว่าเพลงนี้คือเราต้องการซิงเกิลซิงเกิลนี้นะครับ
ครับ
คือหนึ่งซิงเกิลนี้ต้องเป็นเรื่องที่ผมเคยผ่านมาเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกมาเพราะว่าหนึ่งอายุเรายังน้อยแล้วก็ประสบการณ์เรายังน้อยเพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะหาเรื่องที่เรารู้สึกกับมันจริงๆได้เพราะวัยเด็กเราก็จะไม่ค่อยแบบรู้สึกอะไรมาก
อ่า
ก็เลยอยากเล่าซิงเกิลนี้ซิงเกิลนี้ก็จะบอกเล่าทางด้านเวลาแบบ
ครับ
เราแอบรักเพื่อนแล้วบอกรักเพื่อนไม่ได้ซึ่งมันเป็นความอึดอัดที่หลายๆคนน่าจะเคยเป็น
น่าจะเคยเป็นก็เลยนำมาแต่งเป็นเพลงนี้
ครับ
กับไม่สนิทนั่นเองใช่ไหมครับมันเลยทำให้เวลาร้องนี่แบบอินมากเลยป่ะ
ครับ สุดๆครับ
สุดๆเลยแล้วถ่ายทอดมาได้อย่างดีมากๆเลย
ใช่ ค่อนข้างอันตรายเพราะว่า
เฮ้ยมึงร้องก็ตาย
เหมือนกับเราเราต้องพยายาม
เออพรุ่งนี้
รักษาตัวให้มัน
อ๋อ
มุมตัวใหญ่ครับเพราะว่าผมถ้าเกิดร้องปั๊บ
ไม่มีการศึกษาเว้ย พี่ว่าฉันแบบ
มันจะพูดลำบาก
มัธยม ปลาย
เราจะพูดไม่ค่อยได้เวลาร้องก็เลยแบบ
พยายาม
พยายามพยายามต้องให้ต้องให้มันอยู่ในในในจุดที่มันพอดี
แล้ววันนี้จะร้องโชว์ให้เราฟังด้วยวันนี้จะร้อง
ดีกว่า ได้ครับ
ร้องไห้เลยนะ
โอ้อย่าเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อย่าเลยครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องจัดบรรยากาศยังไงไฟแบบยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนอีกร้องไห้ยังหล่อ
จริงป่ะผมอยากเห็นอะคำนี้ผมอยากเห็นร้องไห้ยังหล่อเป็นยังไง
โอ้
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยติดตามกันแต่ว่าที่สำคัญเดี๋ยวจะได้ดู
เฮ้ยเล่นละครเหรอ อ้าวไม่ใช่
ซึ่งเพลงนี้ใน เอ็ม วี เพลงนี้โอ้โห feedback ดีมากๆเลย
โอ้ครับ
ครับ
เมื่อ
แน่นอน
ครับได้ใครมาแสดงอะไรยังไงบ้าง
กี้ให้น้องทำอะไรนะ ผมอยากเห็นร้องไห้ยังหล่อแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้
โอ้จริงๆก็ ต้องพี่ก่อนเลยครับ พี่ทองโป่งแล้วก็พี่ชินที่มาพี่ที่มาจากเรื่องผู้ดีอีสาน
เขาจะให้ลองร้องไห้ดูเองเนาะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ๆสองคนนี้แล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบคุณที่จับกล้องบัง บัง พี่คะซ้าย
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกผมประทับใจพี่ๆสองคน
ฮะ
สองคนนี้แล้วก็พี่ทีมงานจริงๆคือตลอดการทำงานในสังเกตว่าในมีจะมีฉากหนึ่งที่โดนลูกบอล
เออ
แล้วก็หน้าพระเอกกระแทกกับกระจก
อืม
หลายรอบมากครับประมาณ
ไออันนี้แสงแสงจากจอทีวี
สิบสี่สิบห้าครั้งที่พี่กันกระแทกกระแทกกระแทกอย่างเงี้ย
เขากันปรับแสงจอทีวี
สปิริตอันนี้
ใช่เขาสู้มากแล้วก็ทุกครั้งกระแทกปั๊บเขาเดินมาดู
โอ
ดูหน้าจอ้
ครับ
และหลังๆจะจะเริ่มมึนครับพี่กันรู้สึกผมรู้สึก
อ่า
แต่ว่าทุกครั้งที่แบบเขากระแทกปั๊บเดินเข้ามาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การต้องไปทำศัลยกรรมครับผม
ใช่ครับเป็นสาเหตุต้องขอโทษแทนอานนท์ด้วยนะค้รับ
โอ
คือเขาเป็นเด็กดีครับ
อืมนะก็เอ่อทุกคนได้ฝึกเห็นนะครับไปทำศัลยกรรมสองแสน
ครับ ใช่ครับ ยังไงที่เหลือก็ประกันนะครับ
เอามีประกันเออเออเออเบี้ยวมากลับไปทำใหม่ไม่ต้องเสียตังค์ โอเคเอามาเดี๋ยวเราจะได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้ส่วน เอส เอ็ม เอส วันนี้นะครับส่งเข้ามาแล้วกันนะครับเรามีผลิตภัณฑ์จาก เอส พี โอ มอบให้ด้วยนะฮะ
อ่า
มูลค่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนี่เลยครับบอกรักครับผมน้องนนท์คนไม่สนิทคนนี้นั่นเองนะฮะ
ถูกต้อง
ฟังเรื่องสี่สี่หนึ่งอยากจะส่งบอกอะไรก็รีบส่งเข้ามาเลยแล้วกันนะครับช่วงหน้าครับนนท์ยังอยู่กับเราเดี๋ยวช่วงเราสดแน่นอนนะครับกับคน
ครับ แย่ กับ
เพลงนี้นะฮะไม่สนิทนั่นเอง
ครับ
ไปดูเลยครับกับเพลงนี้ เอ็ม วี
หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง
ถ้าการมีเพื่อนมากมาย